อั้มพัชราภา พร้อมหวานใจพก เดินหน้าช่วยสังคม แจกกล่องปันน้ำใจสู้โควิด ไม่สนดราม่าเดินหน้าช่วยสังคม แม้ช่วงนี้จะมีเกรียนคีย์บอร์ดเข้าไปเม้นแซะ หยาบคาย ก่อกวนในไอจีของซุปตาสาวอั้มพัชราภาอยู่บ่อยครั้ง แต่แม่หาได้แคร์ เดินหน้าทำความดี พร้อมช่วยเหลือแพทย์ และคนที่ลำบากเสมอๆ อย่างล่าสุดสาวอั้มพร้อมด้วยหวานใจคนสนิทพกประธานวง และผู้จัดการเอสุภชัยและเพื่อนๆร่วมด้วยช่วยกันทำกล่องปันน้ำใจแจกจ่ายช่วยพี่น้องคนไทย โดยสาวอั้มเปิดเผยว่า @a สุภชัย1 @นุชนุชพล พรประภา และอั้มขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ด้วยการขอส่งมอบกล่องปันน้ำใจจำนวนทั้งหมด 2,000 ชุด เป็นทางออนไลน์ 1,000 ชุด และกระจายทางชุมชนในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล 1,000 ชุด